สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับคนดวงดีมีโชคประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะ ครั้งนี้นะคะจะเป็นใครบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ก่อนที่จะเข้ารายการค่ะนะคะ ขอกำลังใจจากทุกท่านด้วย กดแชร์ให้กับอาจารย์รักษ์นิดนึงนะคะ แล้วก็กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมนะคะ ส่งรูปหัวใจมาให้กันด้วยนะคะ มาในลำดับที่หนึ่งเลย ก็จะเป็นคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะนะคะ เรียกว่ามีดวงของคนมีโชคเต็มเต็มปังปังกันเลยนะคะ มีโอกาสได้รับเงินก้อนโตนะ โชคลาภก็วิ่งเข้ามาหาเราด้วยนะคะ การเสริมดวงนะคะ ช่วงนี้นะ คนเกิดวันศุกร์หาเครื่องเงินใส่ติดตัวไว้ค่ะนะคะ รวมถึงในเรื่องของความฝันกับเลขที่บ้านนะคะ อันเนี้ยนะคะเป็นของคุณเต็มๆเลย การขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในเรื่องโชคลาภเนี่ยนะคะ ให้ขอพรกับหลวงพ่อปากแดงเลยค่ะนะคะ ส่วนในเรื่องของการทำบุญถ้าเกิดเรามีโอกาสนะ ให้ไปไถ่ชีวิตสัตว์นะคะ หรืออาจจะชำระหนี้สงฆ์ก็ได้ อันนี้ก็เป็นดวงชะตาของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ และเป็นลำดับหนึ่งของคนดวงดีมีโชค มาลำดับที่สองกันนะคะ ยกให้ไปเลยกับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรียกว่าดวงเฮงฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียวนะคะ มีโอกาสได้เป็นเจ้าสัวนะนะคะ ช่วงนี้นะคะให้ใช้เครื่องประดับที่เป็นงาช้างนะคะ หรือเครื่องประดับที่เป็นสีแดงก็ได้ แล้วก็ในเรื่องของการที่เราจะขอพร อย่าลืมค่ะ องค์ท่านท้าวมหาพรหมค่ะ อันนี้ก็ไปขอพรได้เลย หากมีโอกาสได้ร่วมเป็นเจ้าภาพออกโรงทานนะคะ หรือเป็นเจ้าภาพการบวช ก็จะยิ่งเป็นการเสริมดวงให้กับทุกๆท่านด้วยค่ะ เอาล่ะ เวลาซื้อนะ หาคนที่มีใบหน้าอิ่มเอิบนะคะ คนนั้นจะนำโชคลาภให้กับเราค่ะ มาลำดับที่สามเลยนะคะ ของคนดวงดีมีโชค ยกให้ไปเลยค่ะ กับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เรียกว่ามีดวงเศรษฐีนะคะ ที่วิ่งเข้ามาหามีโอกาสได้รับทรัพย์รับโชคนะคะ เรียกว่าช่วงนี้นะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ต้องหมั่นทำบุญนะคะ หรือหมั่นให้ทานบ่อยๆเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโชคลาภเนี่ย ให้ไปขอพรกับหลวงพ่อโสธรเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสนะคะ อาจจะเอ่อร่วมเป็นเจ้าภาพนะคะ ในเรื่องของการออกโรงทานต่างๆ ก็ได้ด้วยเช่นกัน อย่าลืมนะ เมื่อได้เงินได้โชคลาภมาแล้วนะคะ อย่าลืมแบ่งปันทำบุญส่วนหนึ่งทำทานส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งเก็บไว้นะคะ อาจารย์รักษ์ขอแสดงความยินดีกับคนที่เกิดวัน ศุกร์วันพฤหัสบดีแล้วก็วันอาทิตย์ด้วย ที่เป็นสามลำดับของคนดวงดีมีโชคนะคะในวันที่ สิบหก นี้นะคะ ส่วนท่านอื่นอาจารย์รักษ์พูดเสมอๆนะว่าการทำบุญการให้ทานการมีจิตใจที่เมตตานะคะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จากคนที่เขาด้อยกว่าเรา จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เกิดอานิสงส์ทำให้เรามีโชคลาภได้ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะนะคะ ที่ได้กดแชร์ให้กับอาจารย์รักษ์เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับคนดวงดีมีโชคในครั้งต่อไป ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรง ข้อสำคัญขอให้ทุกท่านร่ำรวยรับทรัพย์รับโชคกันทั่วหน้าค่ะ